스캔 돌려야 돼요. 스캔 돌려야 된다고요.
Wait for it. I'll help my weak and puny allies where I can.
ตันไปครับผมก็ตัวของฝั่งเรดไฟบลัสวิเชอร์ครับผมขั้นย้อนต่อ ยางครับผมสอยหรือเปล่า มาก็รีมูฟปาดกันไว้ ยิงกดเข้าไว้ครับวิเชอร์ลงย้ำต่อฮะ ทางด้านนี้สเปียร์มาแบบเน้นๆนะครับ คือประมาณว่าฟิชเชอร์ไปแล้วก็สเปียร์อัดกำแพงของเออร์เชเกอร์อีกทีฮะ อารีนาเอาบัตรเปิดมาสเปียร์ยัดลงยับต่อเรียบร้อยครับเอ็กซ์เอ็มตายฮะสเปียร์ดักหน้าไปไม่ติดขอบครับผม รอดไปได้ครับลีจูสนิกแท็บลงอีกทีครับผมจิ้มย้ำไปที่เนโนของคอกเวิร์กตายฮะลีจู เจอนั่นโอริคาครับดับเบิลไทม์ครับ เปียร์ยัดลงต่อก็รีบูฟปามาผมทางด้านเจมันตายไปฮะ เอเมจะเป็นด้านโลของชาโดว์เบสซิโนเอะ ฟิชเชอร์ไปแล้วจิ้มในใส่ XM ครับ XM ตายฮะ มาจิ้มย้ำไปฮะทางด้านออริครับจิ้มสวนมาต่อเกือบตายครับผม ลีจู การส่งไว้เต็มๆครับผมโทเทพไม่ได้พอเจอวอลซอสแล้วก็จับล็อกพาวเวอร์คอกไว้งานสกิลไม่ออกแน่นอนครับ PY สกอร์เป็น5-4ครับ ด้านล่างนี้ก็ปะทะกันไปฮะ จิ้มลงย้ำต่อที่เบรกทีครับผมพุ่งมาตัดแนวหลังครับไม่เออร์เชคเกอร์นี่ทำการเข้าไปเอ็กโคสแลมฮะ ตายเกินไปครับเอเมครับยังยากบอกเจอสเปียร์นั่นยางไปครับอัดเข้าขอบอารีนาเรียบร้อยครับทางด้านเอเมตายเปิดไข่บอกซุปเปอร์โนวาราเวทเกียร์มายับต่อพยายามที่คอมโบไปครับผมแล้วไข่แตกก็ไข่ระเบิดมาผมอีกร้านได้ทองทันเดอร์กอดรานมาคอมโบเหมือนกันครับเอ็กเซมตายไปครับทางด้านออเรนเทเลเบสซันเดอร์ไปยิงสวนมาอีกทีครับ SIF ดับไปเหมือนกันฮะ ไทเตอร์ อารีนาเอาบัตรเปิดมาสเปียร์ยัดลงต่อเต็มๆก็บอกใส่นั้น XM ตายฮะ บุกมาจังหวะนี้ครับทางด้านของออริครับเก็บเอจิตไปได้แล้วราเวเยียมาคอมโบกับเปิดไข่ครับผม PYW ตายแล้วผมน้องบอลสวิตเครื่องไว้ครับถอยครับทางด้านตัวของ DY ซันเดอร์อัดเข้าไปย้ำต่อฝั่งด้านตัวของเรดคิงครับผมตายเกิดใหม่ฮะอีกครั้งซันเลครับผมพยายามทำให้ SIF สเปียร์เข้าไป SIF ก็คางให้เชลเด้งไปครับหนึ่งทีแล้วก็ถอยฮะ ด้านหลังนี้เปิดบอลคอกไปแล้วก็ถอยเหมือนกันครับลีจิว สตาร์เบดไฟบลัสเทอร์กอนราดลงไปย้ำต่อผมสับเลือดของเอิร์เชเกอร์ราเวทเหยียบขั้นมาผมแล้วก็ดิบัตกดลงหัวที่ออราเคิลตายครับตัด2นะฮะ เทเลเบดวาร์ปกับทันทีได้ส่วนออริก็วาร์ปกับเหมือนกันครับนี่ฮะ ใส่นิกชับไปฮะ อารีนาเอาไปบอกก็รีบุกป่ายหนึ่งแล้วซีเอยัดลงต่อเรียบร้อยครับ แล้วก็ต้องระวังทำนิ่งแตกพ่ายฮะด้านบนนี้ รู้สึกว่าฟินิกซ์เขาไม่กลับนะฮะโทษทีเมื่อกี้ตักข้าวใส่ปากอยู่ <laughs> ฟินิกซ์คือไม่กลับครับผมยืนเฝ้าอยู่แล้วก็โดนสำรวจไหมเรียบร้อย ตี tower tier 2ด้านบนแตกไปแล้วฮะ VG พยายาม set up รอบนอกให้หมดนะครับ อยากมองเห็นแล้วอารีนาไป spear ยัดลงเลยครับเต็มๆที่ด้านของเวทคิง เวทคิงเรียบร้อยเปล่าเวทคิงไม่รอดผมเกิดไปฮะ เทเลเบด double damage มายิงกดเน้นๆเลยครับ แล้วปาดไปด้วยก็รีบุ๊กตายครับเวทคิงเอเมฮะเข้มจริงๆครับอย่าง ไล่ล่ามาคอกเวิร์กตัดคลิปผมเข้ามาล่าเลยฮะเรียบร้อยไปคอกเวิร์กตายครับ อารีนามาไม่ทันครับอย่างบิงถอยมาได้ก็ XM อารีนาบัตรไปแล้ว spear ยัดลงต่อครับที่นั่นฟินิกครับ ฟินิกเปิดไข่ได้ทันนะผมในเสี้ยววินาที หยางกัดฟันตีไข่ไม่ได้ผมแล้วฮุกอัดเข้าไว้ คอกเวิร์กล็อกกันไปหยาง ถึงมากครับผมตอนนี้ ซันเลปาดไว้ครับ หยางบีบีหมดแล้วการเวทหมดแล้วเรียบร้อยคิริสปีนั่นเอสไอครับสไปเดอร์เล็กออฟต่อยแล้วก็อารีนาบัตครับบิงออกไปได้ครับเอสไอครับ ยืนทางด้านของเอาโพสครับออริ ได้ยินเสียงฮุกมาหรือเปล่าเปิด power clock ไปฮะ ฝั่งทางด้านตัวของเออร์เชเกอร์ผม ไงโดนสับก็บอกคริติคอลพันเลยฮะโอ้โหหน้าพัง เรียบร้อยครับ โดนสับ double ฮะ มันจะพอกับเล่นนิมบัตด้วยฮะ อารีนาบัตเปิดไป spear ยัดลงต่อที่ของเวทคิงครับ เวทคิงเรียบร้อยผมเดินเดินตำรวจกันไว้ฟินิกรอไข่จากวงนอกฮะ ทางด้านเวทคิงดูเหมือนจะยืนไม่ไหวบอกแล้วตอนนี้ครับฟินิกไม่ตัดสินใจเปิดไข่ฮะ แล้วเอสไอครับว่าไงฮะ เอสไอครับว่าไงครับเราก็เปิดไปไข่ช้าไปครับผม ผมว่าจังหวะนี้น่าจะช้านะแล้วเรื่องของ VG ถอยไปได้ครับผม อาจจะต้องกดไข่ตั้งแต่เวทคิงเขาตายเกิดแล้วหรือเปล่านะเดือดไว้ครับ เทเลเบสซันเดอร์ไปผมแล้วก็จัดการเรื่องของเวิร์ครับลีจิวตาย spear ยัดลงย้ำต่อเต็มข้อผมเอ็กเซมก็ไม่รอดครับ โดนออริฆ่าไปฮะ ไล่ต่อด้วยเจมส์ผมไม่มีคราสใดฮะ เจมส์ไงเรียสไลด์มายิงกดต่อหน้าต่อตาของคิริสปีนั่นยูรันเลยฮะ โอโอเปิดมา Reflection ไปก่อนครับผมแล้วก็อารีนาไปครับ spear ยัดลงอีกทีไอซายครับเอสไอไม่ได้ ulti ครับผมตายไปก่อนครับซื้อเกิดหรือเปล่าฟานั่นเวทคิงก็ละลายไปครับ วาบินลงมาผมทางด้านของไทเตอร์ไทเตอร์รอจังหวะที่เขาBKB หมดแล้วก็เข้าไปราเวทหรือเปล่าทันเดอร์กอดรันไว้เอาติดไซเลนผมเอสไอครับราเวทไล่ทางด้านของปาปาราซี่เต็มๆครับปาปาราซี่ครับยังยืนถอยได้อยู่ยิงกดสวนเข้าไปเปิดมาซุปเปอร์แต่ว่าจังหวะขาดๆเกินทางฝั่ง VG regroup หนีหมดเลยฮะ combo แตกพ่ายครับตอนนี้ ไล่จิ้มย้ำมาต่อติดเฮกด้วยผมเรียบร้อยครับไม่รอดแล้วเจม
I saw that ending from
ออกมาเป็นมีดเฮกด้วยครับเทมปราสสินครับปรินไนท์ อย่างครับผมจะขึ้นเป็นทางด้านโลของอากานิมต่อนะฮะ ทำให้ก็อดรีบุ๊กนี่ cooldown แค่ 3.5 วินาทีครับปาดรัวๆโลชาเกิดนี่แถมอากานิมด้วยฮะรอบนี้ 40 นาทีก็ให้แล้ว เงินหนึ่งตอนนี้เป็นปาบาซี่ครับเทเลเบตครับเงิน 30,000ฮะ เลเวลสูงสุดก็เลเวล25เทมพลามีจิ้มติดแบชด้วยฮะสโมกกันไปเอาฮุกไปติดนั่นหยางหยางมาวันนี้ครับแรเวทเหยียบย้ำมาต่อทันเดอร์กอดฟรายลงไปแต่BKB เปิดเสริมมาครับผมอารีนาเอาบัตรขั้นกันไว้เวทคิงก็บอกพยายามดูดเลือดสู้บอลแล้วดิบัตขั้นอัดเข้าไปผมยิงดิบัตทิ้งก็ครับปาบาลซี่ยิงดิบัตทิ้งไปแล้วมีไข่ฟินิกอัดหน้าบอโรชานไปแล้วครับผมทางด้านเอเมก็พยายามกันโรชานไปแล้วเอ้าเอเมตายไปก่อนครับผมทางฝั่งตัวของยูรัสครับ เก็บของไปได้หรือเปล่าอากานิมตกครับลงเละเทะกันเลยทีเดียวครับเอ็กโกสแลมฮะยังไงต่อเปิดใส่ด้าน XM XM ตายครับ ไล่ไปครับเคลียร์กันย้ำต่ออีกทีครับเรียบร้อยครับ GG ฮะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ VG ชนะไปครับ โอ้โห พลังแห่งเกมแก๊ง teamfight แล้วก็ reposition นะฮะ ต้องยอมรับจริงๆว่าตรงนี้มันเดือดครับ ตรงนี้มันเดือดจริงๆ ในทางด้านคู่ระหว่างVG แล้วก็ทางฝั่งซีเด็กนะฮะ ซีเด็ก combo ว่าเดือดแล้วครับ แต่ยังมีการ reposition ที่ดีจากหน้าทีม VG ครับแล้วเขามี BKB ด้วยครับทำให้จังหวะของซีเด็กนี่ต้องเล่นช้าลงนิดนึงครับ ล่อซื้อทางด้าน Black King Bar นะฮะของ VG นั่นเองครับซีเด็ก ซึ่งยากเลยทีเดียวฮะเทมพลาก็ของล้น ทางด้านเทเลเบตก็ของล้นๆนะฮะ อิ่มอร่อย ช่วงต้นนี่ไปตัดแค่เออร์เชเกอร์ผมแต่ที่เหลือนี่ไม่โดนตัดนะฮะ และมีออราเคิลคอย save ด้วยครับทำให้เรดคิงที่จะมาเล่นกลางเกมนะฮะ เล่นลำบากมากครับ จะสับใครตายแต่ละคนนี่เจอเครื่องฟอลซอมิดไว้ฮะ